น้องข้าวหอมจะขึ้นขี่ม้าค่ะ
รถม้าขึ้นรถม้าเอาเลย
ขึ้นรถม้าค่ะฮึบ
ถ้าหาเป็นใจ เอ้ยมาผ่ากันเลย
ม้ายูนิคอร์นเหรอ
ได้ก็ยังไง
อืม
เห็นวัวด้วย
อืมอืม
มามาขอเจอเองจ้ะ เฮ้ย
อ๋อถอยได้ด้วยฮะ
ไป
ว้าวว้าวว้าว
พาวิ่งไหวไหมหมา พาวิ่งไหวไหมหมา
นั่งไหวทางไม่ไหว ขาบวม นั่ง
ไหนอย่าไปทางโน้นให้ยายจ๋านั่งให้ตาจ๋าถ่ายให้ อ้าวตาจ๋า ถ่ายตอนนี้ ตาจ๋าก็นั่งด้วยค่ะเอานี่
เห็นมาด้วย
ใช่
นั่นแหละเขาถ่ายอยู่
อ่า
ก็หันกล้องหลังสิ
อ๋อ อะไร
ตลกเนาะ ดูตาจ๋าสิ
ให้ยกเนี้ยหน่อย
พาวิ่งใหญ่
ถ่ายทางนู้นเลยให้เห็นม้าไง เห็นม้า
ตอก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 
ที่จะเห็นวัวด้วย
เห็นวัวด้วยเดี๋ยวค่อยถ่ายเห็นวัวทางโน้นนะคะ
มีวัวด้วย
ลมเย็นสบายมากเลยมีวัวด้วย
มาอยู่ก่อน
<laughs> มาหยุดก่อนเดี๋ยววัวหลบเองนู้นดูเขาขับรถ
ขับรถมาขาย ตัวนี้เลยอ่ะ
โอ้ลมเย็นสบายมาก
มาฮะ ไปอ่ะ มาวิ่งไหวไหม วิ่งไหวไหม
วิ่งไหว ครับครับครับ
พอวัวยอดก็เวียนหัว
อืม
เวียนหัวไหมอ่ะไม่เวียนเลย
แล้วอยากวิ่งอีก
เดี๋ยวค่อยขึ้นมาใกล้ ค่อยขึ้นมาใกล้นะคะ
อันนี้บ้าอะไร
อันนี้รถม้า
หมา
ใช่ค่ะ
นี่มันไม่ใช่มาแพะ
แล้วมันม้าปลอม นู่นไงนี่มาใกล้อยู่ตรงโน้นเดี๋ยวค่อยเดินค่อยขึ้น ค่อยขี่นะ
ข้าขี่แบบนี้เหรอ
ใช่ค่ะ ถึงแล้วเดี๋ยวให้เด็กนั่งตรงคนขับแป๊บตรงนี้ถ่ายรูปได้ไหมคะ อ่ะไปเลย
เอาละ
เอามาเร็วลูก
เอาไปนั่งกับ
มานี่มานั่งทางนี้ขึ้นทางนี้ค่ะ
พี่ไป นั่งกับลุงไป
ถือก่อน
ถ้าซื้อเหรอ
เอาปิดแล้ว
ยัง อ่ะ
ไหนเหยียบด้วย
อ้าวนั่งแล้ว
เหยียบไปเร็ว
ต้นหมวกตก
ฮะ อ้าวชูสองนิ้วด้วย
อย่างเงี้ย
<laughs> พ่อถ่ายรูปเลย สองนิ้วด้วยค่ะ <laughs>
หามเฮ้ย
อุ้ยเอากระโปรงลง
ช่วยหลังนิ้วเร็ว
<laughs> ชูก่อนสองนิ้วก่อน เอาเร็วมาเดี๋ยวขี่ม้าแค่เร็ววางกระโปรงลงยกทำไม
เออ
อ้าวจับด้วยค่ะ ไปได้ <laughs> พอเดินน่าจะเวียนแถวๆนี้มั้ง
ร้อน15 ปีแล้วอายุ15 ปีแล้วมาแก่ รอบไปหมดแล้ว เท่าไหร่ ฮะ
50 บาท
นะ ที่แหลม ละ
300
300 300 ขีด ไกลอยู่ ครับ
หอมจ๋ายิ้มก่อน
ครับ
ไหนชูสองนิ้วก่อน หามีเป็ดด้วยชูสองนิ้วก่อน หันทางนี้นี่ <laughs> สนุกไหม
เรียบร้อย
สนุกมากเลยเที่ยว50 บาทรอบหนึ่งค่ะ
ไม่ต้องจับเหรอเอา
ลงเองอะลูกอ้าวไปได้
โอ้
เยี่ยม ไป
ไปครับ อยู่เป็ดตรงไหน
ไม่มีเป็ดไม่มี กระต่ายให้แล้วค่ะ เป็ดไม่มี เหมือนเขาบอกว่า เป็นม้าแคระค่ะ ม้าแคระที่น้องข้าวหอมขี่เมื่อกี้ค่ะ นั่งรถม้าเมื่อกี้ค่ะ อยู่4ตัวค่ะ4ตัว5ตัวกับตัวที่น้องข้าวหอมนั่งเมื่อกี้ค่ะ อันนี้เป็นสนาม แต่ว่าไม่ได้ให้บริการค่ะ เอาไปนั่งเท่อะไรตรงนั้นคะ หาม้าไม่ได้แสดงแล้วไป นี่เป็นของฝากก็จะมีหมวกนะคะ วางค่ะ
จะเอา
แล้วก็มีตุ๊กตา มีแกะ
เฮ้ยจะเดินน้อยเลยขบวนบ่อย
แจ็คเป็นคาร์บอ
ว่าให้ยากระจังไก่ช่วย
เก็บค่ะ
พี่จ๋า อยากขี่ม้าอีก
ก็ขี่แล้วเมื่อกี้อ่ะ